สวัสดีค่ะ ดิฉัน ร้อยเอกหญิงปานัททองมี เป็นพยาบาลประจำอยู่หน่วยไต โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า วันนี้จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับการเจาะชิ้นเนื้อไตค่ะ สำหรับการเจาะชิ้นเนื้อไตนั้น แพทย์จะทำการเจาะชิ้นเนื้อไตในผู้ป่วยที่ต้องการหาสาเหตุ เพื่อวินิจฉัยโรค และให้ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง โดยผู้ป่วยมักจะมาด้วยอาการผิดปกติ เช่น มีปัสสาวะเป็นฟอง ตัวบวม หรือมีของเสียคั่งในเลือด ซึ่งผู้ป่วยเหล่านี้อาจจะมีโรคประจำตัวเดิมอยู่แล้ว เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน หรือโรค SLE เป็นต้น ส่วนการดูแลผู้ป่วยเจาะชิ้นเนื้อไตจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยและพยาบาลผู้ดูแลผู้ป่วยก่อนเจาะชิ้นเนื้อไต 1. งดน้ำงดอาหารอย่างน้อย 4 ชั่วโมง 2. ตรวจวัดและบันทึกสัญญาณชีพ โดยเฉพาะค่าความดันโลหิต หากความดันโลหิตตัวบนมากกว่า 160 มิลลิเมตรประหลอด หรือความดันตัวล่างมากกว่า 100 มิลลิเมตรประหลอด แจ้งให้แพทย์ทราบ 3. เจาะเลือดส่งตรวจและติดตามผลเลือด เช่น ค่าความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือด ค่าความแข็งตัวของเลือด ตรวจการทำงานของไต เป็นต้น ทั้งนี้ผู้ป่วยต้องได้รับการตรวจหาเชื้อ HIV ก่อนการเจาะชิ้นเนื้อไตทุกครั้ง 4. ในกรณีที่ผู้ป่วยรับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น แอสไพริน ต้องได้รับการหยุดยาอย่างน้อย 5 วันก่อนทำหัตถการ 5. ผู้ป่วยต้องได้รับคำแนะนำวิธีการปฏิบัติตัว รวมถึงภาวะแทรกซ้อนจากการเจาะชิ้นเนื้อไต จากแพทย์และพยาบาลผู้ดูแล 6. ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วย ต้องได้รับการเซ็นเอกสารยินยอมก่อนทำหัตถการ 7. ดูแลให้ผู้ป่วยปัสสาวะก่อนทำหัตถการ ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยและพยาบาลผู้ดูแลผู้ป่วยหลังเจาะชิ้นเนื้อไต 1. นอนหงายทับหมอนทรายบนเตียง 6-8 ชั่วโมง 2. งดน้ำงดอาหารหลังทำหัตถการ 6 ชั่วโมง 3. ตรวจวัดและบันทึกสัญญาณชีพ หากค่าความดันโลหิตน้อยกว่า 90-60 มิลลิเมตรประหลอด หรือมากกว่า 180-110 มิลลิเมตรประหลอด หรือชีพจรเต้นมากกว่า 100 ครั้งต่อนาที รีบแจ้งให้แพทย์ทราบ 4. เจาะเลือดส่งตรวจ และติดตามผลเลือด โดยเฉพาะค่าความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงเป็นระยะตามความเห็นของแพทย์ หากค่าความเข้มข้นของเลือดลดลงมากกว่า 3% แจ้งให้แพทย์ทราบ 5. สังเกตและจดบันทึก ปริมาณและสีปัสสาวะ หากปริมาณปัสสาวะลดลง หรือมีปัสสาวะมีเลือดปน แจ้งให้แพทย์ทราบ 6. สังเกตอาการปวดหลังผิดปกติ บริเวณข้างที่เจาะชิ้นเนื้อไตภายใน 7 วัน หากมีให้รายงานแพทย์ 7. งดทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรง เช่น ยกของหนัก หรือออกกำลังกายอย่างหักโหมภายใน 7 วันหลังเจาะชิ้นเนื้อไต จะเห็นได้ว่าการดูแลผู้ป่วยเจาะชิ้นเนื้อไตนั้นไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราใส่ใจ ด้วยความปรารถนาดีจากหน่วยไตโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ